ร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขาประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบสี่ห้วยขวางครับ ให้ขายดีมากเลยนะวันนี้วันที่สองนะฮะ
สุดยอดเลยครับ
กับทีมงานนะครับวันนี้ป้ากบยังไม่ได้มานะเดี๋ยวกำลังจะมาถึงแล้วนะหาที่จอดอยู่นะ
เหรอครับอ๋อดีจัง
ใช่ใช่ นี่ครับอันนี้ทีมงานแบบประจำนะฮะตรงนี้จะอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็นี่คนยำเป็นเจ้าของร้านนะฮะก็
แล้วก็ปลาหมึกกับกุ้ง
จะยำที่นี่นะสำหรับใครที่มาที่นี่ก็จะได้ชิมฝีมือนะฮะรสชาติเดียวกันกับป้ากบยำนะฮะ
สองอย่าง ปลาหมึกและกุ้งสุก
ร้านนี้คือแฟรนไชส์ของป้ากบนะฮะ ป้ากบสามแซ่บนะฮะ
กุ้งสุก
ตอนนี้ก็ขยายไปยี่สิบกว่าสาขาแล้วนะสำหรับทั่วประเทศนะ ใกล้ที่ไหนก็ไปทานที่นั่นนะฮะแต่สำหรับคนที่กรุงเทพนะฮะก็ อย่างก็อยากจะเรียนเชิญมาทานที่นี่นะฮะของสดมากนะ นี่ครับกรุงเทพก็ไม่ไกลจากทะเลนะฮะก็มีของสดๆได้ทานกันแบบนี้นะฮะ แช่โซดาด้วยนะอย่าลืมโซดาอ่า
ได้แล้วครับ
ครับโอเคหกสิบเจ็ดอยู่ครับ
ปูม้าเราสดๆเลยนะครับ
ผมมาสดๆเลยนะจากทะเลนะครับ
เอา
คนเตรียมของไว้นะคนเตรียมของอ่า <laughs> อย่าอู้งานนะอย่าอู้
ไข่หมึกและกุ้งสด
ลาลาไหม
ไข่หมึกและกุ้งสดเอ่อ ไม่ปลาร้าเหมือนกัน
ไข่หมึกน้ำกุ้งสดไม่ปลาร้า
ไม่ใส่ปลาร้าครับอันนี้คือไม่ใส่ปลาร้าหมดเลยเมนูนี้สามเมนู
อ่าไม่ล้าไม่ล้า
อันแรก แล้วก็ตามด้วย เจ๊กุ้งกุ้งกับปลาหมึกแค่นี้พอไหม
อ่ะ ครับ
<laughs> เออครับจ้าจ้าครับ
เออครับจ้ะเอ้ย
<laughs> เออครับจ้าเจ้า
ไม่ปลาร้านะครับ
เมื่อคืนตื่นเต้นนอนไม่หลับนะฮะสำหรับ รายได้เมื่อวานนี้ฮะก็ได้พอสมควรนะ
อ่ะทั้งสามอย่างครับ ปลาหมึกกับกุ้งสดๆไม่ใส่ปลาร้าเมนูนี้ไม่ปลาร้าหมดเลย
ดีใจนะฮะ โอเครู้เรื่อง ไม่ร้าไม่ร้า
แล้วตามด้วยหกสิบแปด
เตรียมของเลยจ้าเตรียมของเลย
ยำหมึกสายหนึ่ง
เร็วไม่กลัวกลัวช้าครับ
ไอ้เจ๊ คำว่าปลาหมึกคืออันนี้ป่ะ ผมงง
อ่ะหมึกนี่ปลาหมึกเหรอ
อืม
นี่นี่หมึกสายอันนี้อย่างเดียวอันนั้นไม่ใช่ปลาหมึกอันนั้นบุก
อ๋อเดี๋ยว
อันนั้นบุก
โอเค
นี่นี่จะอี้จะอี้
เอาตามด้วยปลาหมึกกับกุ้ง สุกสุก อ่ะครับพี่เอาถ่ายเลยพี่
นี่ครับฉ่ำๆเยิ้มๆ จุกๆนะฮะ อย่าลืมน้ำแกงส้มล้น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 หน่อยนะแบบป้ากบอ่ะ
อ้าวยำปลาหมึกกับกุ้งสุกครับ
สวัสดีครับยำครับยำยำครับ
ไม่ใส่ปลาร้า แล้วออเดอร์เคลียร์ เฮ้ยออเดอร์อะไรวะ หกสิบแปด ยำหมึกยำหมึกสาย เมื่อ เปิดไฟเร่งเลยเนี่ย
ยำหมึกสาย
แล้วตามด้วยหกสิบเก้า กุ้งกับปลาหมึก สุกๆ อ่ะต่อไปหกสิบ หกสิบแปดคืนนี้ครับกำลังเตรียมให้อยู่ หมึกสาย หกสิบเจ็ดกำลังรออยู่ เอาน้ำมาเติม
อ้าว ต่อไปอะไรอีก
อ่ะต่อไปยำปลาหมึก
ปลาร้าไหม
ยำปลาหมึกสายของหกสิบแปดไม่ใส่ปลาร้า อ่ะ
ไม่ล้าไม่ล้า
หกสิบแปดหมึกสายไม่ใส่ปลาร้าอย่างเดียวครับ
อืมฮะหกตัว
ปลาหมึก กุ้งหมึกสุกๆ หมูยอหมึก หมึกกับไข่ปู
อันนี้ไม่ใช่ผงชูรสเอ่ออย่าอย่าเป็นมันเป็นกุ้งนะ
ไม่ใช่ครับ เป็นกุ้ง
เป็นกุ้งแห้ง
ผงฟูผงฟู
ผงฟูมีกุ้งแห้งมีส่วนผสมชูรสนิดนึงนะแล้วก็
ใช่ครับ
มีอะไรอีกนะ มีสองอย่างใช่ไหม
ได้ครับมีใจด้วยครับ
มีใจด้วยโอ้ยใจพ่อค้า <laughs> ใจพ่อค้าหรือใจแม่ค้าก็ไม่รู้นั่นน่ะ
ใจพ่อค้าค่ะ
<laughs> อ๋อใจพ่อค้าค่ะ <laughs> ใจพ่อค้าค่ะ
กระดาษรูปไหน
เจ็ด เอาเป็น เอาน้ำ
นี่ครับการเปิดร้านนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะต้องมีทีมงานนะครับถ้าไม่งั้นคือจะไม่ทันใจลูกค้าเลยนะครับต้อง พร้อมนิดนึงนะครับสำหรับร้านที่
มา
ต้องการจะเปิดนะครับแฟรนไชส์นะครับประกบนะ อย่างน้อยต้องมีสามท่านขึ้นไปนะฮะถึงจะ รับมือลูกค้าอยู่นะ ยำอร่อยอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องการบริการต้องพร้อมด้วยนะครับผมประกอบหลายอย่างนะสำหรับคนที่จะ เปิดร้านยำนะฮะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วเปิดได้นะครับก็คืออย่างน้อยต้องมีความพร้อมด้วยนะฮะกับทีมงานแล้วก็ความเสมอต้นเสมอปลายนะฮะ กับ คุณภาพนะฮะ รสชาตินะ ให้คงไว้นะฮะ
หมึกสาย พอไหม
อ่าเปลี่ยนถุงมือแล้วฮะ
ร้อยยี่สิบ
เอาไว้นั่น
อย่างเดียวหกสิบแปด ตามด้วยหกสิบแปดอันนี้หกสิบแปดนะครับแล้วก็ตามด้วยหกสิบเก้า กุ้งและหมึกสุกๆเหมือนกัน
กุ้งและหมึก นี่ครับ มีทั้งแบบสุกแบบสดนะฮะที่ร้านนะครับ สวัสดีครับสั่งยำได้นะครับ
หกสิบแปด อย่างเดียว ไม่ใส่ปลาร้า โอเค หกสิบแปดครับ อ่าตามด้วยกุ้งกุ้งและหมึก
อะไร ล้าไหม
กุ้งและหมึกใส่ปลาร้าได้หนึ่งที่เพิ่มหมูยอแล้วก็เพิ่มไข่ปู
เดี๋ยวอันนี้พี่เขียนให้ใหม่เลย อ่ะ จะสวย
เสียบครับ
ไม่ใช่ใส่ออเดอร์เขาผิดแล้วเขา ปูม้าไม่ใส่ใส่แต่กุ้งสดและไข่ปลาหมึกปูม้าไม่ใส่ให้เขา อ่ะแยก คือยำปูม้าเด็กอ่ะ
อ๋อ
ปูม้าไม่ใส่อันเนี้ย
อ๋อ ประกบได้ที่จอดเฉยเลย
อ๋อโอเค
ไอ้ที่นี่วนตั้งนานไม่มีที่จอด <laughs>
เห็นไหมว่าออเดอร์นี่มันเป็นอะไรที่มั่วมากเลย
เฮ้ยจอดฝั่งนั้นไม่ได้นะ
ฝั่งโน้นน่ะ
ใช่
ออเดอร์ไม่ cover
เป็นวันเวไอเป็น
วันคู่วันขี้
วันคู่วันกี้ตรงนี้จอดฝั่งนี้
เออเดี๋ยว
ปูม้า
เดี๋ยวเดินไปบอกแก
กับกุ้งกับไข่ปลาหมึก
อ้าวอันนี้อะไรนะปลาร้าได้นี่อะไรนะ
ตักตักปูม้าใส่ครับ
อันนี้อะไรนะ เนี่ย
เจ๊เจ๊เจ๊เอาเดี๋ยวตักตักปูม้าใส่นี่ให้ตัวนึงก่อนครับ
โอเคสุกใช่ไหม
ไม่ไม่สุกครับ
โอเคได้
อ่ะวางหน่อย
วาง อันนี้ปลาร้าได้คืออะไร นี่ใช่ไหม นี่ใช่ไหมเล็ก
ใช่ครับนี่เอ่อกุ้งปลาหมึกแล้วก็ เพิ่ม เอ่ออันนี้เขาใส่ใส่ปลาร้าได้ครับ
เออนี่แหละ
เพิ่มบุกกับเพิ่มไข่ปู
โอเคได้
เจ๊ดูนะปริมาณ
อืม
อ่าประกบมาแล้วครับ
ไข่ปูไข่ปูนี่ใส่ไปเลยไหมหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
หยอดอ่าโอเคนะออเดอร์นี้นะ
เราต้องหยอด
มีออเดอร์เดียวหกสิบเก้า ต่อไปเบอร์ที่ หกเจ็ดสิบ ยำปูม้า ปูม้าสุก
เพิ่มไข่ปูหนู
เพิ่มไข่ปูแล้วก็ครับ
ราดไปเลยอ่ะต่อไป
ตักปูม้าสุกยำปูม้าสุก นั่นแหละ อันนี้หกสิบเก้า
อันนี้น้ำต้มอะไร
ยำปูม้าสุกเมื่อกี้คือใส่อะไรบ้างครับใส่ไข่ปู
ยำปูม้าสุกปลาร้าไหม
แล้วก็อะไรอีกครับ ได้บินไปยัง ได้ได้บินไปยัง
ยำปูม้าสุกปลาร้าไหม
ไข่ปูแล้วก็บุก ครับปูม้าสุกครับไม่ใส่ปลาร้า ได้ดูปลาร้าหรือปลาร้าก็ไม่รู้
เผ็ดมากปลาร้า
บุกนี่คือใส่ได้เลยป่ะหรือลวกๆไม่ใช่ต้องลวกไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อันนี้มันสุกอยู่แล้ว
มันสุกอยู่แล้ว
สุกอยู่แล้วเหรอ
อืม
อ่ะ ยำปูม้า
อ่าประกบมาแล้วจ้า
แม่ ไหน
ขอแมสด้วยครับขอแมสด้วย
แมสเหรอ โอเคครับ
เอา
คืนนี้นี่เลย
รู้แล้วรู้แล้วแล้วเออมาไข่ปูเลย ไข่ปูนี่ไง
เติมเติมไม่ได้เติมไปแล้ว ที่ทำตอนนี้เลย
อ่ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
อ่าเตรียมเตรียมเตรียมของให้ประกบเลยเตรียมของเลยครับ
ยำปูม้าสุก
เตรียม
เดียว
แล้วก็
เดียว
ยำหอยนางรม
นี่บุกบุกไข่ปูใส่ไปแล้ว
ยำปูม้าสุก ขายยำครับผมสั่งได้นะครับด้านในครับ อ่าแผนกเติมแผนกเติมมาแล้ว หมึกออกมาเลยหมึกออกมาเลย
ธรรมดาอยู่ข้างใน โอเคครับ ช่วยนี่ได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ นั่นแหละนั่นแหละเอามาเลยปุ๊บเอามาเลย นั่นแหละ
ขายยำครับผมเชิญครับ
ลงมันลงล็อกลงล็อกยังนะ
ลงล็อกแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วตามบอกที่พี่บอกแหละ
ทำได้อยู่
ทำก็ดีแล้วไงอ่ะ เมื่อคืนสลบเลย
หลับเป็นตายเลย
โอ้โหยิ่งกว่าพี่โจ
เออ
กำลังแบบว่าจะว่าจะอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำด้วยหลับแบบอยู่ก็หลับไปเลย
ก็ดีแล้วดีแล้วจะได้พักผ่อน แล้วอามี่พักผ่อน
เอาไม่ยังไม่ตื่นเลยเนี่ย
โอ้โห
เลยบอกว่าเดี๋ยวตามมาแล้วกันนะ ไปต่อ
หมึกสายมาแล้วจ้านี
หอยแครง่
มาแล้วจ้าหมึกสายยั่วๆจ้าหมึก
ปลาจ้ะ
หอยแครงปลาร้าเผ็ดกลาง
สาย
ใหญ่ด้วย
ใหญ่เลยใหญ่ด้วยเหรออ่ะลองกินให้โชว์หน่อยนี่
ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ไหว
<laughs> กินดิบโชว์แบบเกาหลีอ่ะ ที่ดิ้นๆอยู่อ่ะ
เดี๋ยวนี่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 
อู้ดูนี่ใหญ่มากตัวให้ญ่มาก
โอ ตัวเบลอเลยนะฮะ
ไม่ได้ขัดตั้งกล้องมาด้วย คือไปอาร์มไม่อยู่ไง
โทรไปถ่ายเหรอ
เผื่อมีถ้าเห็นเขาไลฟ์สดผมก็จะมาตามไลฟ์เยอะ
เออใช่ใช่
ถูกไม่ใช่ไม่ใช่จริงนะพี่โอ
ยำหอยนางรมเผ็ดกลาง
เอาเอาโทรศัพท์มาป่ะเดี๋ยวผมไลน์ให้
ปลาได้
เอามาพี่โจถ่ายก่อนก็ได้
เฮ้ยผมจะเสร็จแล้วเนี่ย
ได้ครับ
ยำ
นี่มาแล้วครับ หอยแครง หอยแครง
ต่อด้วย
อ่าต่อไปยำกุ้งสุก
คิวที่เจ็ดสิบหรอ
ปลาร้านี่
ที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบคิวหรอ
ใช่
เจ็ดสิบคิวนู่นบอกให้มีออกมาแต่วันแต่วันเออ
วันเนี้ย เลิศ
เจ็ด
เลิศ
ก็คือก็คือแบบนี้ไงพี่โอตาม step คือวันที่สองคือจะให้น้องเขานั่นก่อนรอ take care ลูกค้าก่อน
อ๋อ เมื่อกี้ผมถ่ายไปแล้วโอเค
สุกใช่ไหมสุกสด
ใช่สุดสุด
สวัสดีครับยำนะครับ
กี่ตัว
ถูกไหมสุกใช่ไหม
กี่ตัว
โอเค
โอเค
เออเนี่ยถ้าอ่านแล้วเตรียมของที่ใส่เงี้ยมันก็จะเร็ว
ใช่
อ่าอ่าเตรียมของเตรียมของ
เผ็ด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 
เผ็ดมากครับปลาร้าด้วยอาเจ็ดสิบสอง
ปลาร้า นี่แหละพริกแบบนี้แหละ เห็นไหมเทรนมันเห็นไหมพี่โจหนูเทรนแบบว่า
ใช่
แต่ทุกทุกสาขานะก็แบบนี้แหละคือหนูจะวันแรกหนูจะลุยให้
ครับ
ไปวันที่สองก็คือเริ่มจะให้รับลูกค้าก่อน
ครับ
แล้วหนูค่อยมาสานต่อ
อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับไม่เป็นไร
อันไหน
อ๋อปูม้ามาอีกแล้ว นี่ไปจับมาจากไหนเอ่ย
กลางเผ็ด
ไปงมมาจากในทะเลใช่ไหม
เอา
อ๋อทะเลทะเลน้ำลึกด้วยอันดามัน นี่
โอ้ยรถจอดเยอะมาก
<laughs> รถจอดเยอะมาก
ต่อไปยำยำหอยนางรมเผ็ดกลางปลาร้าได้
ให้นางรม
แป๊บนึงนะ อันนี้เจ็ดสิบเอ็ดยำกุ้งสด
ลม
หอยนางรมนะฮะ
อันนี้เราจะสุกเก็บไว้ป่ะรุด
นะเอาเอา
โอเคพอแล้วพอแล้ว
เก็บได้
หอยนางรม
แล้วเอาไว้ใส่อะไร
ดีแล้ว ได้เจ็ดสิบคนปลื้มเป็นปลื้มพี่โจ
<laughs>
อ่า
ต่อด้วยอะไรจ๊ะ
รับแป๊บนะจ๊ะ
อ่าบินต่อไปเลยครับมาด่วนๆเลยเหลือลูกค้ารอนะจ๊ะ
เออกล่องไว้ตรงหน้าดี กล่องไว้ตรงหน้าลึก ตรงหน้าดี ลูกค้าได้นั่งได้
อ๋อห้าสิบห้า
อ่าบินต่อไปเร็ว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 
ใส่จานเนาะพี่อันนี้กับ ใส่กล่องเลยเนาะครับ ยำหอยนางรม บวกปลากรอบ เผ็ดน้อย ไม่ปลาร้า
ไม่ล้าไม่ล้า
ครับ
เผ็ดน้อยใช่ไหม
นี่ยำหอยแครงนะดูไปก่อน มีปลาร้าก่อน เออ ปลาร้า เอาใส่ ใส่ เผ็ดน้อย บวกปลากรอบเลย
อืมอร่อยค่ะอะไรเนี้ยอร่อยพริกเผาวะ ของนม
หอยนางรม
ได้เลยไว้กันได้จะพี่กับคุณเลยก็
ต่อไปอะไรครับ อ่า บอกประกบเลยมา
ต่อไปเป็น ยำไข่ปู
ไข่ปู ทำไมขาดหมดอย่างนั้นนะ
ไข่ปูไข่หมึกไข่หมึก ยำไข่หมึก
เนี่ยถ้าถ้าจะอยู่นี้นะติดข้างหน้าเลยก็ได้ถ้าเราบอกมานะข้างหน้าเนี่ย
ไม่ไม่เขาเอา
ไข่นะ ไข่นะ
เขาจะเอาไข่หมึกไข่หมึก
ไข่หมึกปลาร้าไหม
ไข่หมึกไม่ล้า
เผ็ดไหม
เผ็ดน้อยเอาไปให้แม่เขา ค่ะ ไข่หมึกไม่ล้า
ไข่หมึกไม่ล้า
ใส่
ไข่หมึกไม่ล้าเอาหั่นหั่น เตรียมไข่หมึก
โอ้มัน
สวัสดีจ้า ได้ได้ที่จอดที่ไหน
เอายังไม่มามึง ไข่หมึกเหรอ
นี่วันนี้
อ้าวสวัสดีชิเน่ชานอน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีชิเน่ชานอนด้วย
วันนี้ไม่ได้ซื้อเบียร์มาให้พี่โจเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพพี่โจมากเห็นบอกพี่โจบอกว่าเจ็บเข่า
กินได้อยู่ครับ
ก็เลยซื้อเป็ดมาให้กินแทนนะคะ
เอ้าเป็นเกาหนักไปเอาไม่เป็นไร
จริงเหรอ
มื้อเย็นมื้อเย็นกินได้กินได้กินได้
นี่มีแกงเขียวหวานด้วย
โอ้โหของฝากเพียบ
ขนมจีน ไม่ใช่อันนี้คือเป็นของที่หนูชอบกินทั้งหมดกบกับอาร์มจะรู้
อ่า
อาร์มยังไม่มา
อ๋อ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
อาร์มตื่นมั้ง
ตื่นโทรโทรตามเลยเมื่อกี้กูบอกแล้ว
อ่า
มาบอกมึงตื่นมึงตื่น
ชิเน่ชาแนลนะฮะเพราะว่าไม่ได้ถ่ายมาแต่มานะฮะ ประกบตื่นสายเยอะเยอะประกบตื่นสายเยอะเยอะ
หน่วย
เหนื่อย
เป็นการฝึกให้ลูกให้ให้ที่สาขาเขาทำด้วย
ครับ
เหมือนว่าเราจะรู้ว่าการ take care ลูกค้าที่เราได้บอกไปจะโอเคไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ได้มีรถประกอบด้วย
ต่อไปบอกอะไรบอกบอกเลยอย่าให้ขาดช่วงอย่าให้ขาดช่วง
อะไรต่อ
หมดแล้ว รอแป๊บ
โอเคเดี๋ยวรอต่อไปค่อยนั่น
นี่ครับ นี่ฮะยอดนะครับ
มาชอบที่บอกกี่บาท
ยังไงก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะฮะ
ซื้อของกัน
ที่ร้าน ป้ากบสามแซ่บสาขา ประชาราษฎร์บำเพ็ญห้วยขวางนะยี่สิบสี่นะประชาราษฎร์บำเพ็ญ
มันก็มัน ได้ยอด
ซอยยี่สิบสี่ห้วยขวางนะฮะ
วันนี้ก็ถือว่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ